ได้อ่านเอามือทำนี้ทำไม
ครับ นี่คือการ สอนการลงโปรแกรมรถ จากรถจริงเป็น Honda กดปุ่ม Start นะครับ
Take all smart key out of the car เอาเอาไป
จะจะให้ช่างหรือผู้เรียน ลงโปรแกรมจากรถจริงโดยใช้เครื่อง
Smart key
วี ดี ไอ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้
Mac Pro หรือ วี ดี ไอ ที่ใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ลงโปรแกรมกับรถ ครับ ทั้งทำทำเพิ่ม ทำกุญแจใหม่ ลูกหายหมด ล้างระบบให้ลูกเก่าที่ลูกที่หายไปมาใช้กับรถไม่ได้ ครับ เพื่อให้ผู้เรียน มั่นใจเมื่อ ใช้ เครื่องทำกุญแจให้ลูกค้าครับ สนใจเรียนก็โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สาม ครับ สวัสดีครับ